ต้มเลือดหมูร้านพี่เดี่ยวกันนะครับ นี่ ง่ายๆเลยครับ ต้มเลือดหมูร้อนๆนะครับน่าทานมากร้านพี่เดี่ยว ดูครับ
เป็นน้ำจิ้มนะครับ
นี่ครับต้มเลือดหมูร้านพี่เดี่ยวนะครับ สามแยกไปสวนกิติใต้สะพานพอดีเลยครับ โอ้โหจัดว่าเด็ดนะครับคุณผู้ชม นี่บอกได้เลยว่ามีนี่ด้วยครับ น้ำจิ้มสูตรพี่ก็ทำให้นะครับพริกคั่วเองนะครับคุณผู้ชม บอกเลยว่าใครชอบเผ็ดเนี่ย ถึงใจแน่นอนแต่ถ้าใครไม่ชอบถึงบอกเลยว่ามีดิ้นนะ <laughs> อย่าเล่นกับระบบพริกแกนะครับปั่นเองล้วนๆนะครับนี่ลองดู
อย่าเล่นกันระบบ <laughs>
อุ้ย โคตรเผ็ดโคตรโหด โอ้ยแต่กินได้แต่กินได้ นี่อย่างแรกเลยนะคุณผู้ชม ลองปี๊ดดูนะครับลองระบบพริกดูครับ นี่ เอาไส้นะไส้ตุ๋นหลุดๆเลยนะอย่างนี้นะ ตะอ้วนลองนะ อุ้ยเผ็ด
<chuckles> ตื่น <chuckles>
เผ็ดมากแต่น้ำจิ้มแกอร่อยว่ะ
อืม
เดี๋ยวลองน้ำซุปหน่อยนะ น้ำซุปแกมันเป็นน้ำซุปหมูที่ละมุนนะ กินกับ ก๋วยเตี๋ยวมาม่าหมูสับโบราณก็มันก็เข้ากันอะคือทุกอย่างมันจบที่น้ำซุปอะ
เขามีอะไรมั่งอะในเรื่องเลือด
มีเสี่ยงจี้มีกระเพาะมีเลือดมีหมูสับมีตับโอ้เยอะอะนะครับลองอีกทีนะ จบ ใครทำมาม่าใครทำต้มเลือดหมูได้ทุกอย่างคือจบน้ำซุปอร่อย เยี่ยม ฝากร้านพี่เดี่ยวด้วยนะครับ จบแล้วครับอร่อยมาก กิน